ดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีมีนนะครับชาวราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ วันที่ สิบห้า มีนาคมถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีนะครับดวงเก้าวันวันที่ สามถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงทั้งหมดเลยกับผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับไม่พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับเน็ตก็หมอยนก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับด้วยทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นก็ขอให้บังเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีมีนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมีนนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศีมีนนะครับวันที่ สามถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อพลังความหมายผ่านมาทางไพ่ให้พอได้รู้แนวทางในเรื่องการงานธุรกิจของท่านในแนวทางใดบ้างนะครับพอได้รู้คร่าวๆเป็นแนวทางนะครับชาวราศีมีนนะครับไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับก็เจ็ดดาบนะครับก็ระมัดระวังนะครับชาวราศีมีนในช่วงเก้าวันนี้นะครับซึ่งอาจจะมี อะไรที่มันแอบแฝงซ่อนเร้นนะครับในเรื่องการงานหน้าที่ของท่านนะครับที่อะไรไม่ค่อยกระจ่างชัดสักเท่าไหร่นะครับถ้าในเรื่องของความรู้ความเข้าใจนั้นบางทีก็จะทำให้ชาวราศีมีนต้องอาจจะเรียนรู้เพิ่มเติมหาความเข้าใจที่มากกว่าเดิมนะครับเพื่อที่จะนำพาให้การงานธุรกิจของ ของท่านนั้นไปสู่เป้าหมายอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับซึ่งบางทีที่ผ่านมาหลายๆท่านนะครับอาจจะมีอะไรที่เป็นตัวถ่วงทำให้เกิดการชักช้าไม่เดินหน้าเท่าที่ควรบางทีก็มีการวงหน้าพะวงหลังอะไรอยู่กับบางสถานการณ์นะครับ แล้วก็บางทีก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับซึ่งบางทีอาจจะมีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีกับชาวราศีมีนนะครับที่บางทีอาจจะจดจดจ้องจ้องในการที่จะบางทีก็เรียกว่าเข้าตำราที่จะเลื่อยเก้าอี้กับคนที่มีความเติบโตรุ่งเรืองอยู่นะครับที่มีความมั่นคงอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับซึ่งบางทีอาจจะไปสร้างความไม่พึงพอใจ ให้กับใครเกิดขึ้นก็ได้นะครับหรือผู้อิจฉาตาร้อนอะไรก็ตามแต่นะครับที่หวังจะโจมตีให้เกิดอันตรายนะครับหรือบางทีบางคนก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆนะครับในการที่จะทำให้เกิดผลประโยชน์กับตัวเองที่จะกอบโกย ผลประโยชน์ของชาวราศีมีนไปนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะการที่จะทำหุ้นส่วนกับผู้หนึ่งผู้ใดในช่วงเก้าวันนี้นะครับก็มีความรอบคอบนะครับการทำสัญญาใดๆการมีเอกสารอะไรที่มาเป็นข้อกำหนดนะครับอันนี้ก็ต้องสวดอาตรวจสอบรายละเอียดให้ถี่ถ้วนให้ชัดเจนนะครับอย่าให้อะไรมันเป็นสิ่งที่กังขานะครับเพราะไม่เช่นนั้นบางทีท่านอาจจะเสีย เหลี่ยมเสียผลประโยชน์ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างรอบคอบนะครับที่ชาวราศีมีนต้องคำนึงนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับราชาถือเหรียญนะครับอย่างไรก็ตามท่านก็มีคุณภาพ นะครับในการที่จะบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านให้สู่ความเจริญเติบโตนะครับก็ที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายได้รายรับอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับนักบริหารระดับใหญ่ๆนะครับก็มีคุณภาพมีกลยุทธ์ที่ดีนะครับที่จะบริหารให้เกิดผลกำไรกับก้อนโตๆนะครับที่นำมาซึ่งรายได้รายรับอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องทั้งระยะใกล้ระยะยาวนะครับที่ส่งผลประโยชน์ผลกำไรเข้ามาสู่ความอุดมสมบูรณ์ในทางทรัพย์สินเงินทองผลประโยชน์นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีในการบริหารจัดการ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ The Lover นะครับ ด้วยพลังแห่งความรักสามัคคีนะครับสังคมหรือเพื่อนฝูงหรือเพื่อนร่วมงานนะครับในองค์กรเดียวกันก็มีพลังในการที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีจะสนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมนะครับเพื่อให้การงาน ธุรกิจของชาวราศีมีนนะครับเดินหน้าสู่ความสำเร็จบางท่านในช่วงนี้อาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามาด้วยนะครับที่จะต้องตัดสินใจเลือกนะครับซึ่งบางทีธุรกิจเดิมหรืองานเดิมหน้าที่เดิมที่ทำอยู่แล้วนะครับที่แม้มีความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามอาจจะมีหน้าที่ใหม่ๆเข้ามาหรืองานใหม่สายอาชีพใหม่นะครับหรือธุรกิจใหม่เข้ามาให้กับชาวราศีมีนต้องตัดสินใจนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะตัดสินใจอะไรก็บอกอย่างที่กล่าวนะครับไปใบแรกตัวตนออกมาที่จะต้องใช้ความรู้ความเข้าใจมากพอสมควรในการที่จะตัดสินใจเลือกอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอะไรยังไม่กระจ่างชัดเท่าที่ควรก็อย่ารีบด่วนตัดสินใจนะครับเพราะจะส่งผลเสียหายกับชาวราศีมีนได้เช่นกันจึงต้องใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของความถูกต้องความกระจ่างชัดนะครับไม่มีอะไรที่มันยังกังขาอยู่นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ทำให้งานเยอะนะครับ หมายเท้านะครับที่ต้องรับผิดชอบหน้าที่นะครับการงานที่เมื่อมีบริหารเติบโตก็ย่อมมีงานเข้ามาเยอะนะครับบริหารวางกลยุทธ์ที่ดีในการโดยเฉพาะในการใช้ความสามารถในการเชิง ช่วงชิงตลาดนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีได้รับการเติบเต็มและก็ทำให้มีการผลิตมากยิ่งขึ้นออเดอร์เข้ามามากมายการให้บริการต่างๆนะครับที่มีการ ที่มีผู้มาใช้บริการมากขึ้นก็เติบโตรุ่งเรืองใครที่ทำ อยู่ในที่ตำแหน่งต่างๆมั่นคงอยู่นะครับก็จะมีงานก็มาเยอะในช่วงนี้ที่ต้องเคลียร์ต้องจัดการนะครับบางทีก็เรียกว่างานล้นมือก็ได้บางทีก็ต้องสละเวลาบาง ช่วงหรือบางทีอาจจะออกยิ้วงานกลับไปตามต่อที่บ้านนะครับหรือในการผลิตอะไรก็อาจจะมีการขยับขยายเวลาออกไปจัดสรรแบ่งกะหรือจ้างโอทีให้กับพนักงานอะไรก็ตามหรือใครที่เป็นลูกน้องก็มีโอกาสในการที่จะได้รับการว่าจ้างให้ทำ overtime ขึ้นมานะครับก็ได้เงินรายได้พิเศษอะไรก็มาเพิ่มเติมการให้บริการที่มีผู้ใช้บริการมากยิ่งขึ้นก็มีการขยายเวลามากยิ่งขึ้นเพื่อให้ผู้ที่มารอคอยรับการบริการนั้นก็ได้รับการบริการอย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็ราชาถือดาบนะครับมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามนะครับก็ย่อมเป็นธรรมดานะครับการงานเมื่องานเข้ามาเยอะนะครับก็ย่อมมี อุปสรรคปัญหาเข้ามาด้วยเช่นกันที่แฝงมากับการงานที่เยอะนะครับแต่ว่าก็สามารถแก้ไขรับมือได้ในทิศทางที่ดีด้วยความเป็นราชาถือดาบนะครับก็เป็นผู้ที่สามารถใช้ทั้งความสุขุมรอบคอบใช้เหตุใช้ผลนะครับและก็กลยุทธ์และก็ประสบการณ์ในทิศทางที่ดีบางปัญหานั้นบางทีผู้อื่นแก้ไขไม่ได้นะครับแต่ชาวราศีมีนก็เป็นผู้ที่เข้าไปจัดการในสถานการณ์นั้นนะครับก็ให้สำเร็จลุล่วงได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับความเติบโตนะครับ ก็ไปไปต่อมานะครับเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงอัศวินถือเหรียญนะครับการงานบางคนอาจจะมีการพิจารณาใคร่ครวญอยู่นะครับในการที่จะลงทุน อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีเงินออมเงินสะสมอยู่เป็นก้อนที่จะจะนำมาสร้างธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นหรือมาขยับขยายมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับแล้วก็ การรู้จักยืดหยุ่นนะครับราชินีถือเหรียญนะครับขอไปกับราชินีถือดาบนะครับในการที่จะบริหารจัดการรู้จักความความคิดเห็นของผู้อื่นรู้จักยืดหยุ่นผ่อนคลายนะครับในการที่จะ พัฒนา ในการที่จะตัดสินใจนั้นนะครับที่ทำให้ ชาวราศีมีนนะครับก็รู้จักนำความคิดของผู้อื่นแนวคำแนะนำของผู้อื่นมาวิเคราะห์มาผสมผสานกับความคิดของตัวเองนะครับเพื่อให้การตัดสินใจอะไรออกมาในทิศทางที่ดีที่ถูกต้อง ที่เหมาะสมนะครับที่จะไปสู่ความสำเร็จความมั่นคงนะครับก็ไม่ปล่อยปละละเลยในการที่จะไม่ใส่ใจกับคำแนะนำหรือคำเกื้อกูลของผู้อื่นนะครับและก็เดินหน้าต่อไปด้วยความสำเร็จชัยชนะไปแห่งความเป็นวิกตอรี่นะครับปกไม้เท้านะครับก็เดินหน้าต่อไปกับความสำเร็จชัยชนะนั้นนะครับก็ได้รับเกียรตินะครับส่งเสริมเข้ามาในทิศทางที่ ดี ก็ไปไปที่เก้านะครับบ่งบอกถึงห้าดาบนะครับอะไรที่เป็นสภาวะของ ปัญหาจะยุติลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นในการ บริหารจัดการการงานหรือการร่วมงานร่วมกับผู้อื่นก็ตามนะครับเพราะว่าป้ายใบแรกนั้นในเรื่องของอะไรที่มันยัง ลับๆลมคมในอยู่นะครับแต่สถานการณ์นั้นจะวางสงบศึกลงในทิศทางที่ดีใครที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือระหว่างลูกน้องกับหัวหน้าก็ตามนะครับสถานการณ์นั้นจะจบลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำความเข้าใจกันต่อไปที่จะเดินหน้าเติบโตที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการที่จะทำให้การงาน ธุรกิจนั้นได้รับการร่วมมือในทิศทางที่ดีจากบุคลากรในองค์กรก็ตามหรือเพื่อนร่วมงานที่ทำงานร่วมอยู่กันหรือหุ้นส่วนอะไรก็ตามนะครับก็จะเข้าใจกันในทิศทางที่ดีที่จะนำพาไปสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องแห่งชัยชนะในความสำเร็จนะครับป้ายใบต่อมานะครับถ้าดูในภพที่สิบนะครับ ใน เกี่ยวกับกรรมะคือการงานโดยเฉพาะนะครับที่จะเกิดความสำเร็จกับการทุ่มเทนะครับแล้วก็หลายๆเส้นทางของสายอาชีพที่จะส่งผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามานะครับกับความเจริญเติบโตความสำเร็จนั้นในทิศทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่ของความรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ไพ่ในใบต่อมานะครับแต่ในภพของที่สิบเอ็ดในภพของลาภะนะครับความเจริญเติบโตนั้นนำมาซึ่งผลประโยชน์มากมายกับการเจริญเติบโตนะครับ The World ก็ขยายอาณาเขตขยายพื้นที่นะครับก็ทำให้ ได้รับชื่อเสียง ผลผลิตผลการให้บริการหรือการทำธุรกิจสื่อสารใดๆก็ตามนะครับที่จะส่งผลเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีกับชาวราศีมีนนะครับแม้จะดูในป้ายในภพของความที่ ความวินาศเสียหายอะไรก็ตามนะครับก็ไม่เกิดขึ้นนะครับก็จะได้รับการดูแลใจใส่ทุ่มเทอย่างมีคุณภาพที่ดีราชินีถือเหรียญนะครับที่จะสามารถกำจัดปัญหาต่างๆได้ อย่างแยบยลนะครับแล้วก็สร้างโอกาสดีๆกับความเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องที่มีคุณภาพมีคุณค่าที่จะดึงผลประโยชน์เข้ามา ให้เกิดขึ้นนะครับให้กับชาวราศีมีนนะครับแม้จะมีบางสถานการณ์ที่อาจจะมา ทำให้อะไรที่มันเป็นลับลมคมในอยู่ให้กับชาวราศีมีนก็ตามนะครับที่บางทีมีคนจะจดจ้องโอกาสหรืออะไรที่ทำให้เป็นปัญหาในเส้นสายการงานนะครับก็จะวางสลบ สยบสงบลงได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับ ได้รับชัยชนะนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามที่บางทีนั้นใครที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ให้เป็นปัญหาให้เกิดขึ้นก็ตามนะครับแต่ว่า ชาวราศีมีนก็จะเป็นผู้กำชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับที่จะนำพาการงานธุรกิจนั้นเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับว่าชาว ราศีมีนนะครับว่าการเงินของท่าน ในช่วง วันที่ สามถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับการเงินจะเป็นไปในรูปแบบไหนนะครับนะครับ ชาวราศีมีนกับการเปิดไพ่อ้าใบนะครับโดยคร่าวๆนะครับในสถานการณ์การเงิน ครับ The Hermit นะครับ เส้นทางชีวิตของความสดใสรุ่งเรืองนะครับการเงินที่หลั่งไหลเข้ามาด้วยภูมิปัญญา ของชาวราศีมีนนะครับที่จะนำมาการเงินอย่างสดใสแม้จะไม่ได้มามากมายอะไรก็ตามนะครับแต่อยู่ในสถานการณ์ที่ เติมเต็มให้เกิดความสุขในเส้นทางการเงินได้ในทิศทางที่ดีนะครับหกเหรียญนะครับความ balance ความสมดุลนะครับที่เกิดขึ้น ทางการเงินนะครับบางท่านก็น่าจะนำเงินในที่ได้มาในช่วง เก้าวันดังกล่าวนี้นะครับอาจจะไปสร้างบุญ กุศลสร้างบารมีให้ทานอะไรก็ตามนะครับที่เรียกว่าอาจจะใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีกับตัวเองออกจากสภาวะปัญหาของการไม่เติมเต็มทางการเงินนะครับอกถ้วยนะครับถ้าก่อนหน้านี้ใครที่มีปัญหาทางการเงินนะครับ ก็จะเดินทางไปสู่เส้นทางการเงินที่สดใสมากกว่าเดิมนะครับและก็ The Devil นะครับก็การเงิน ที่มา จากการสนับสนุน ลับๆก็ได้ที่มีเข้ามาเกื้อกูลหรือธุรกิจเกี่ยวกับ สีเทาๆนะครับที่นำรายได้รายรับผลประโยชน์เข้ามาเติมเต็มให้กับชาว ราศีมีนนะครับและก็ The Star นะครับความสำเร็จเติมเต็มได้ในทิศทางที่ดีในทิศทางการเงินนะครับถ้าก่อนหน้านี้ชาวราศีมีนท่านใดนะครับในเรื่องการเงินที่อาจจะบางทีก็ขาดความสมดุลไปบ้างนะครับซึ่งบางทีชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างอะไรก็ตามนะครับทำให้เกิดสภาวะการเงินที่ขาดความสมดุลลงไปนะครับ อาจจะด้วยเกิดจากสาเหตุที่ทำให้เป็นปัญหาทางการเงินนะครับที่ผ่านมาบางทีชาว ราศีมีนอาจจะใช้จ่ายเงินอาจจะฟุ่มเฟือยสักนิดหนึ่งนะครับที่บางคนนั้นก็เป็นเรียกว่าเป็นสายเปย์นะครับจ่ายเงินออกไปง่ายๆถูกใจอะไรนะครับก็จ่ายออกไปง่ายๆนะครับทำให้เส้นทางทางการเงินนั้นเกิดความสมดุล ในที่ผ่านมานะครับแต่ต่อไปนี้ท่านจะมีความสุขุมรอบคอบขึ้นนะครับในการที่จะจัดระบบระเบียบทางการเงินที่เงินหลั่งไหลเข้ามานะครับมีมากมายก็มีการดูแลให้เกิดความสมดุลอย่างเหมาะสมการจะใช้จะจ่ายอะไรก็คำนึงถึงประโยชน์ด้วยความปลอดภัยเสมอนะครับอาจจะรู้จักนำธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับสุขุมรักสันโดษมากยิ่งขึ้นนะครับ รักจิตใจที่สงบมากยิ่งขึ้นไม่ออกไปเที่ยว ในสถานที่ต่างๆที่มันทำให้สิ้นเปลืองนะครับก็จะอยู่กับบ้านอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนนะครับก็ทำให้การเงินนั้นไม่ค่อยฟุ่มเฟือยเหมือนกับไม่ค่อยใจสิ้นเปลืองเหมือนกับที่ผ่านมานะครับอาจจะมีใช้จ่ายออกไปก็ในเรื่องของการไปสร้างบุญสร้างทานเพื่อให้เกิดบุญบารมีเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับแล้วก็เงินที่เคยขาดสมดุลก็เข้ามาเติมเต็มสู่ความสมหวังสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าแม้แต่ไพ่ใต้สำรับนะครับท่านจะอยู่ในทิศทางของความ อุดมสมบูรณ์นะครับเก้าถ้วยนะครับที่มีเงินใช้จ่ายด้วยความคล่องตัวนะครับ ก็สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นทิศทางการเงินที่ดีมันจะดูไพ่ต่อไปนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในสถานการณ์การเงินนะครับที่อาจจะ ต้องระมัดระวังนะครับที่จะราศีมีนต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับเพราะว่าการใช้จ่ายนั้นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาเย้ายวนทำให้มีเส้นทางของการตัดสินใจอะไรพลาดได้เช่นกันก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะมีสถานการณ์ต่างๆเข้ามาเย้ายวนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินค้าที่อยากจะให้ซื้ออยากจะให้จ่ายหรือในเรื่องของในเชิง แง่ที่เข้ามาสร้างสถานการณ์หลอกล่ออะไรที่ให้เราไป ตกหลุมพรางติดกับดักได้นะครับซึ่งบางทีนั้นก็อาจจะมีการขุดบ่อล่อปลาอะไรก็ตามแต่นะครับที่ทำให้เราไปติดกับได้ง่ายๆก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นตั้ง จะทำอะไรก็ตามในการใช้จ่ายเงินนะครับให้ปรึกษานะครับถ้าว่ามีคนรักมีคนในครอบครัวผู้ที่เราไว้วางใจนะครับก็ให้คำแนะนำปรึกษาคุยกันก่อนที่จะจ่ายจ่ายเงินออกไปก็จะทำให้เรามีความปลอดภัยนะครับและก็ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั้นจะอยู่กับเราอย่างแข็งแรงนะครับในการเงินนะครับซึ่งชาวราศีมีนต้องระมัดระวังด้วยนะครับในการใช้จ่ายเงินต้องมีความสุขุมรอบคอบพอสมควรนะครับเพราะว่า มีสถานการณ์ต่างๆเข้ามานะครับเย้ายวนให้กับชาวราศีมีนอยากจะใช้อยากจะเข้าไป ในสถานการณ์เหล่านั้นในการที่จะทำให้มีการใช้จ่ายเงินสิ้นเปลือง ที่ต้องระมัดระวังนะครับพอไพ่ที่เปิดออกมาก็ โดยเดวิลนะครับก็เป็นผู้ที่มีความสิ้นเปลืองทางการเงินในการใช้จ่ายนะครับจึงทำให้บางคนหลายๆท่านนั้นที่กล่าวมานะครับสภาพทางการเงินขาดความสมดุลไม่เติมเต็มนะครับจึงทำให้ ชาวราศีมีนต้องใช้ความสุขุมรอบคอบทางการเงินมากยิ่งขึ้นรู้จักสันโดษนะครับอย่าไปละโมบโลภมากกับบางสถานการณ์นะครับที่อะไรเข้ามาเย้ายวนนะครับบางทีบาง ที่เราเห็นมีมากมายนะครับในปัจจุบันนี้บางทีมีอะไรมาเสนอ เสนอให้กับผลประโยชน์มากมายแต่บางทีก็เป็นเพียง ภาพลอยๆเท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นเงินตัวจริงนะครับเพียงแต่ ผลประโยชน์ที่วาดหวังเอาไว้ในวิมานอากาศเท่านั้นจึงทำให้ ชาวราศีมีนทุกท่านต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับอย่าไปละโมบโลภมากหรืออย่าไปหวังอะไรที่มัน เป็นไปไม่ได้นะครับให้มีความสันโดษในความเป็นจริงของเราเองทิศทางการเงินดูแลให้มีความเหมาะสมสมดุลนะครับก็จะทำให้เรานั้นสามารถรักษาสมดุลทางการเงินหรือความเติมเต็มได้ในทิศทางที่ดีออกจากสภาวะของความขาดแคลนทางการเงินนะครับแล้วก็การเงินก็จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งทางการเงิน นะครับที่ทำให้การเงินนั้น มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างที่กล่าวมานะครับก็เป็นทิศทางของการเงินของชาวราศีมีนนะครับในช่วง วันที่ สามถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับชาวราศีมีนความรักความสัมพันธ์กับการเปิดไพ่ห้าใบนะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางใดบ้างในความรักความสัมพันธ์โดยพอคร่าวๆหรือเลเวอร์นะครับความรักความสัมพันธ์ที่มีความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตคู่หรือคนคบก็ตามนะครับ ที่โดยเฉพาะน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้ที่นำพาความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีอาจจะเป็นผู้ที่อยู่ในแนวหน้านะครับในการที่จะพยุงหรือบริการประคองหรือนำพาความรักพัฒนาไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นนะครับแปดไม้เท้านะครับการ ได้รับการดูแลเอาใจใส่ในทิศทางที่ดีก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าด้วยความเข้าใจในทิศทางที่รุ่งเรือง นำมาซึ่งความสุขเบิกบานในทิศทางที่ดีสองถ้วยนะครับความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับที่จับ มือ คุยกันด้วยความรู้สึกดีๆอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ การให้กับการได้รับนั้นมีความสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับหกเหรียญก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความ balance สมดุล นะครับ แล้วก็ไปไปต่อมาอะไรที่เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ที่บั่นทอน ในความรู้สึกนะครับก็จะได้รับการตัดจบแก้ไขลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีอะไรก็มาเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความยุ่งยากในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่ก็จะมีเส้นทางดีๆนะครับก็มา ทำให้ปัญหานั้นได้รับการตัดจบในในทิศทางที่ดีนะครับที่บางทีก็เป็นสิ่งที่ด้วยความอบอ้อมอารีนะครับด้วยพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันนะครับในการดูแลเอาใจใส่นะครับที่บางคู่ก็อาจจะมีสถานการณ์ความหึงหวงแหนอะไรก็มาด้วยนะครับแต่ว่าการหึงหวงแหนนั้นถ้าอยู่ในสภาพของความสมดุลความเหมาะสมนะครับก็จะทำให้การดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อไปด้วยความเข้าใจในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้ แม้จะหึงหวงแหนก็ตามแต่รู้จักตัดจบกับปัญหาที่จะส่งผลไปถึงการทำให้เกิดได้รับบาดเจ็บทางกายใจนะครับก็รู้จักรักษาสมดุล ให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับรู้จักในการที่จะให้นะครับเมื่อต่างฝ่ายของคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับต่างฝ่ายต่างตั้งใจที่จะให้สิ่งดีๆซึ่งกันและกันนะครับโดยที่ไม่หวังในการที่จะได้รับมานะครับก็หวังที่จะให้ต่างคนต่างหวังให้ก็ย่อมจะเกิดความสุขความเข้าใจ ในทิศทางที่ดีนะครับก็เมื่อต่างคนต่างให้นะครับก็ย่อมจะได้รับด้วยกันอย่างสมดุลนะครับแต่ถ้าต่างคนต่าง จดจ้องอยากจะได้นะครับก็ย่อมจะเป็นพิษในความรักความสัมพันธ์นะครับทำให้รู้สึกบาดเจ็บนะครับเพราะว่า ลองคิดในเรื่องความจริงนะครับถ้าฝ่ายหนึ่งก็อยากจะได้นะครับโดยไม่ให้แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็อยากจะได้โดยไม่ได้ให้นะครับก็เมื่อต่างคนต่างไม่ให้ก็ย่อมจะไม่มีอะไรที่จะได้รับเข้ามานะครับแม้จะมีความปรารถนาอยากจะได้รับก็ตามแต่ไม่มีผู้ให้นะครับก็ย่อมจะไม่มีผู้รับไม่ได้รับนะครับแต่ถ้าเมื่อต่างฝ่ายตั้งใจอยากจะให้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับโดยที่ไม่หวัง อยากจะได้รับนะครับก็ย่อมจะเกิดได้รับโดยอัตโนมัตินะครับเมื่อฝ่ายหนึ่งให้มาอีกฝ่ายหนึ่ง ที่ให้ไปนะครับต่างคนต่างให้ก็เรียกว่าก็แลกก็เป็นเชิงเหมือนกับว่าหมูไปไก่มานั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากความปรารถนาอยากจะให้เขามอบมาให้นะครับแต่ว่าต่างฝ่ายต่างตั้งใจที่จะมอบให้ซึ่งกันและกันก็ย่อมได้รับด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเหมาะสมสมดุลที่จะนำพาไปความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนำมาซึ่งความสุขแจ่มใสเบิกบานนะครับไม่ว่าจะเป็นคบหรือใช้ชีวิตคู่อยู่ก็ตามนะครับช่วงนี้จะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยสำหรับบางผู้บางท่านนะครับโอกาสของการสร้างความมิตรภาพสัมพันธ์ในความรักให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับบางคนก็เที่ยวในที่ใกล้ๆหรือในประเทศนะครับหรือบางคนก็ถ้ามีฐานะดีๆนะครับก็มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศนะครับเพื่อ เพื่อสร้างความผูกพันที่ดียิ่งขึ้นในเกิดขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เรียกว่าพัฒนาความรักสู่ความรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดนั้นบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการได้เจ็บปวดกับสถานการณ์ของรักที่เป็นพิษมานะครับก็อาจจะอยู่ในช่วงของการ รักษาสมดุลในสภาพร่างกายจิตใจนะครับบางคนก็จะสร้างบุญสร้างกุศลขึ้นมาเพื่อสร้างพลังนะครับเพื่อให้ตัวเองนั้นมีความแข็งแรงแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับกับการพักฟื้นกับสถานการณ์รักที่เป็นพิษมานะครับส่วนบางคนนะครับก็มีโอกาสดีๆนะครับความรักที่จะมีเข้ามานะครับอาจจะเส้นสายการงานนะครับที่ชักนำพามาได้พบได้เจออย่างรวดเร็วนะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็สานความรู้สึกกันในความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาต่อไปสู่ความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์เรียกว่าสบตาก็มีความรู้สึกพึงพอใจซึ่งกันและกันนะครับที่จะพัฒนาความเข้าใจกันนั้นให้เป็นรักที่จะเกิดขึ้นที่จะพัฒนาไปเป็นคู่รักที่ดีในอนาคตได้เช่นกันที่จะเกิดขึ้นในช่วงเก้าวันนี้วันที่สามถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นสำหรับหลายๆคนที่จะมีความมาในความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีมีนนะครับวันที่สามถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ก็โดยประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ